สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Pot Walk Alone กับช่องนี้เลยนะครับ ช่อง Pot Walk Alone นะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องมาเล่านะครับ เรียกว่าเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่น่าสนใจของ liverpool หลังจากผ่าน 20 นัด ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็มีข่าวมาฝากทุกท่าน อย่างแน่นเลยทีเดียววันนี้ข่าวก็เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวยังไงมารอรับชมรับฟังกันได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังก่อนที่จะไปชมกัน อย่าลืมนะครับไปกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปออกมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ นั่นก็คือหลังจากผ่าน 20 นัดนะครับ liverpool ของเราเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีสิ่งอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสิ่งแรกเรื่องแรกเลยนะครับ หลังจากจบนัดที่ 20 นะครับ นั่นก็คือการที่เราขึ้นเป็นจ่าฝูงนั่นเองนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยนะครับ liverpool ของเราเนี่ยมี 45 คะแนนนะครับ นำอันดับ 2 อย่างแอสตันวิลล่าอยู่ 3 แต้มนะครับ โดยแอสตันวิลล่าเนี่ยมี 42 แต้มเท่านั้นเองนะครับ เราตอนนี้เนี่ยก็ต้องถือว่ากลุ่มความได้เปรียบนะครับกลุ่มความได้เปรียบอยู่นะครับ เรื่องต่อมาของ liverpool นะครับ ก็คือ เป็นทีมที่ยังแพ้แค่นัดเดียว ของฤดูกาลเท่านั้นนะครับ ก็คือการแพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ในเกมที่วันนั้นเราเหลือ 9 ตัวนะครับ คือวันนั้นเนี่ยเราสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลยต้องยอมแพ้ไปนะครับ คือไม่ได้ยอมแพ้เดี๋ยเราสู้สุดใจแล้วนะครับ เราสู้เต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่า มันสู้ไม่ไหวอ่ะเนาะ9กับ11อ่ะนะครับ ใครมันจะสู้ไหวอ่ะนะครับวันนั้นก็เลยแพ้ไปนะครับ และต่อมานะครับ liverpool เนี่ยเป็นทีมที่ comeback กลับมาได้เยอะที่สุดในลีกนะ ในหลาย ๆ เกมนะครับที่ comeback กลับมาผมว่าหลาย ๆ ท่านที่เป็นเด็กหงส์น่าจะจำ moment ในพวกนี้ได้นะครับ moment ที่ผมจำได้มากที่สุด ในฤดูกาลนี้นั่นก็คือการเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับ ในวันที่เราไปเยือนเขานะครับวันนั้นเราเหลือ 10 ตัว นะโดนเขานำอยู่ 1-0 นะครับแต่กลับมาเอาชนะได้ 2 ประตูต่อ 1นะครับจากการทำประตูของดาวินนูนเยสโหวันนั้นบอกเลยว่าสะใจมากๆนะครับ ต่อมานะครับ liverpool นะครับเป็นทีมที่ยิงประตูไปแล้ว นะครับ 43 ประตู จากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 20 นัด นะครับ น้อยกว่าแมนซิตี้เนี่ยแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่ายิงเยอะมากๆนะครับนี่ยังไม่นับรวมนะครับที่ดาวินนูนเยสยิงติดเซฟ ยิงออกนะครับยิงทิ้งยิงขว้างคนอื่นด้วยนะคนอื่นก็ยิงทิ้งยิงขว้างเหมือนกัน นะครับ ถ้ามันเข้าประตูไปเนี่ยนะโอ้โหผมบอกเลยว่าเกิน50แน่ๆครับในฤดูกาลนี้นะครับแค่เริ่มมา20นัดเท่านั้นถือว่าเกมลุกในปีนี้เนี่ยนะครับดุดันแต่ยังคง ประสิทธิภาพยังคงไม่ดีนะครับยังแบบยิงทิ้งยิงขว้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูแค่18ลูกเท่านั้นเอง นะครับน้อยที่สุดในลีกด้วยนะครับก็ถ้าไม่น้อยที่สุดเราก็คงไม่อยู่อันดับหนึ่งถูกต้องไหมครับ นะฮะ แล้วก็เป็นทีมที่ ชนะมาแล้วติดต่อกัน13เกมนะครับขออภัยไม่แพ้ใครติดต่อกันมา13เกมนะครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีมากจริงๆนะครับสถิติในบ้านนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลแข่งไป10นัดนะครับชนะ8เสมอ2นะครับยังไม่แพ้ใคร นะครับตามแอสตันวิลล่าอยู่นะครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นอันดับ1นะครับของลีกในการเล่นในบ้านนั่นก็คือชนะ9เสมอ1นะครับส่วนเกมเยือนนะครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ยแข่งไป10นัดชนะ5เสมอ4แพ้1นะครับเป็นอันดับ2เหมือนกันนะครับแมนซิตี้นะครับ เขาแข่ง10ชนะ6เสมอ1แพ้3นะครับแมนซิตี้เนี่ยดูดีกว่าเรานะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ ดาวินนูนเยสนะครับในเกมที่ พบกับนิวคาสเซิลนะครับเป็นนักเตะที่มีค่าเฉลี่ยนะครับในการเขาเรียกว่าอะไรในการได้ลุ้นทำประตู มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลยนะ และก็เป็น นักเตะที่ได้โอกาสทองนะครับมากที่สุดถึง20ครั้งนะครับแต่ถ้าว่าดาวินนูนเยสเป็นคนที่ทิ้งโอกาสทอง ตรงนั้นไปมากที่สุดของลีกเช่นเดียวกัน <laughs> ก็ถือว่า แม่ค่าเฉลี่ยนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ระยะทางมันยังอีกยาวไกลนะครับดาวินนูนเยสยังได้พิสูจน์อีกเยอะนะเอาใจช่วยเขาต่อแล้วกันนะครับสถิติต่อไปนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ กลายเป็นผู้เล่นนะฮะ ที่พลาดจุดโทษมากที่สุด นะครับนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยพลาดไปทั้งหมด4ครั้งแล้วนะฮะ โมซาลาห์เนี่ยช่วงนี้เจอจุดโทษเหมือนใจแกฝ่อๆไงไม่รู้เหมือนแกไม่ค่อยมั่นใจไงไม่รู้นะครับส่วนมากจะ ไม่ใช่ส่วนมากขอโทษ จะยิงไม่เข้านะครับมันเริ่มเยอะขึ้นนะก็ยังไงก็เอาใจช่วยโมแล้วกันเวลายิงจุดโทษนะ คือตอนนี้กลายเป็นว่าพอโม พอโมจะได้ยิงจุดโทษอ่ะผมว่าเด็กหงหลายๆคนเนี่ย น่าจะลุ้นและน่าจะตื่นเต้นกับการยิงของเขามากเลยทีเดียวนะครับอ่ะแต่ก็ยังไม่เป็นไรครับก็อย่างที่บอกไปเหลืออีกตั้ง18นัดนะครับฟุตบอลยังไม่จบตอนนี้เราอยู่อันดับ1ถือความได้เปรียบอยู่นะครับแต่ยังไงก็ประมาทแมนซิตี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยเตะน้อยกว่าเรา1นัด ถ้าเขาเก็บเกมตกค้างได้นะครับเขาจะขึ้นมาเป็นอันดับ2โดยมี14 13แต้มและจะตามเราแค่2คะแนนเท่านั้นเองนะครับอีก18นัดเอาใจช่วยครับให้ลิเวอร์พูลของเราเนี่ย ฟอร์มดุดันไปแบบนี้นะครับช่วยลุ้นให้กองหน้า ยิงประตู ได้ง่ายกว่านี้นะครับไม่ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะจนเกินไปนะครับแดนกลางของเราเชื่อมเกมได้ดีกว่านี้โซบอสไลเองนะครับที่ฟอร์มตกลงไปดาวินนูนเยสที่ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะ นะครับให้เขากลับมา ใน เข้าสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาแล้วกันนะครับอ่ะมาต่อกันที่ข่าวเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นข่าว น่ายินดีก่อนดีกว่าจะน่ายินดีดีไหม มันก็ยินดีได้นะ นะครับนั่นก็คือหลุดมาแล้วนะครับ เสื้อ ทีมลิเวอร์พูลที่จะใช้ในฤดูกาลหน้า อันนี้สีแดงนะครับสีแดงเนี่ยจะออกแนวย้อนยุคหน่อยนะครับมันเหมือนแบบปกเนี่ยขออภัยคอเสื้อเนี่ยนะครับจะเป็นตัวยางยืดนะครับจะคล้ายๆเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วที่คอเสื้อเป็นตัวสีเขียวถ้าใครจำได้นะครับอันนี้ก็มาแล้วนะครับหลุดมา3ตัวเลยนะหลุดมา3สีเลยนะครับอันนี้เสื้อเหย้าก่อนนะครับส่วนสีเทาสีนี้จะเป็นเสื้อเยือนนะครับสีเทาคลิปแดงนะครับจะมีคลิปแดงตรงคอแล้วก็ตรงปลายแขน นะครับแล้วก็ สีดำเนี่ยนะครับจะเป็นคลิปเขียวนะครับตัวสีดำเป็นคลิปเขียวคล้ายๆเสื้อของอาริซอนในฤดูกาลนี้เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าตัวคลิปสีเขียวเนี่ยจะไปอยู่ตรงแขนนะครับถ้าเป็นตัวถ้ามาเขียวตรงตัวหนังสือเนี่ย มันจะเหมือนเสื้ออาริซอนจนเกินไปนะครับก็เตรียมเงินไว้แล้วกันนะครับเด็กหงทั้งหลายทั้งแหล่เตรียมเงินไว้นะครับ3ตัวมีเกือบหมื่นแต่ถ้ารักสโมสรอยากสนับสนุนสโมสร ก็ซื้อได้ครับเก็บเงินรอไว้เลยนะครับฤดูกาลหน้าเขาบอกมาแล้วว่า3ตัวนี้แหละใช่แน่นอนที่จะใช้ในฤดูกาลหน้า นะครับอ่ะมากันที่ข่าวต่อไปแล้วกัน เป็นข่าวการซื้อขายนักเตะนะครับนั่นก็คือ อินาซิโอนั่นเองนะครับที่เคยมีข่าวไปเมื่อช่วงก่อนปีใหม่นะครับก็เป็นสื่อจากโปรตุเกสนะครับเขารายงานออกมานะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำการยื่นข้อเสนอแรกที่คาดว่ามีวงเงินในจำนวน30ล้านปอนด์ให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อไปพิจารณาในการขอซื้อตัวกอนซาโล อินาซิโอนะครับดาวเตะวัย22ปีมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่สนใจกองหลังสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้มากที่สุดแล้วและเป็นสโมสรเดียวที่ยื่นข้อเสนอให้แก่ต้นสังกัดของนักเตะไปแล้วในเวลานี้ แต่ทว่านะครับ อินาซิโอ นะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ราวๆ60ล้านยูโรนะครับ ยื่นไป30ล้านปอนด์เนี่ย <laughs> ผมว่าโดนปัดตกครับแล้วสื่อนี้เป็นสื่อจากโปรตุเกสนะครับยังต้องรอชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับแต่ว่ามันเป็นข่าวก็เอามาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับยังไงก็รอดูแล้วกันว่า จะซื้อจริงหรือเปล่า นะครับอ่ะมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ต่อกันที่ข่าวนี้จะเป็นข่าวว่าเป็นข่าวดับเทียนข่าวเมื่อกี้ก็ได้นะหรือว่าจะฟังไว้เพื่อที่จะ เอาไว้เป็นแนวทางในการที่เราจะใช้วิจารณญาณ ในการฟังว่าหรือการดูข่าวว่าการซื้อตัวลิเวอร์พูลเนี่ยณตอนนี้เนี่ยหรือตลาดเนี้ยจะมีหรือเปล่านะครับมากันที่ข่าวนี้เลยนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับทาง FSG นะครับนั่นก็คือลิเวอร์พูลเอ็กโคครับเขาออกมาบอกว่าการเริ่มต้นของตลาดซื้อขายหน้าหนาวในปีนี้นะครับที่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้ ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความอยากที่จะทำข้อตกลงในเดือนนี้อย่างแท้จริงหรือไม่ นะครับเนื้อข่าวมันบอกไปต่อนะครับว่าแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเนี่ยที่เป็นเจ้าของลิเวอร์พูลอยู่ณตอนนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้จะไม่มีเงินและรายได้จากการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็สามารถสร้างข้อเสนอมหาศาลให้กับนักเตะที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสมได้ นะครับนั่นก็คือการยื่นข้อเสนอจำนวน111ล้านปอนด์ให้กับทางไบรตันนะครับเพื่อขอซื้อตัวไคเซโดนะครับแต่สุดท้าย นักเตะก็เลือกไปยังเชลซีนะครับ FSG เนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่จ่ายเงินในราคาที่แพงจนเกินจริง หากพวกเขาไม่รู้สึกว่า ผู้เล่นสมควรได้รับเงินจำนวนนั้นก็เหมือนว่าจะไม่จ่ายจนเวอร์จนเกินไปครับจะดูแค่ เอาที่ในราคาที่เหมาะสม นะ พูดต่อนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเขายังบอกต่อนะครับว่าลิเวอร์พูลมีข้อมูลและโครงสร้างข้อมูลเพื่อประเมินราคาที่แท้จริงของผู้เล่นคนใดก็ตามตามจำนวนและระดับความสามารถทั้งในและปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้า และส่วนสำหรับตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยมากนะครับในการนำเข้านักเตะก็เหมือนว่าเขาให้ข้อสังเกตว่า มีความเป็นไปได้น้อยนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาเสริมในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ ยังไงก็รอฟังข่าวต่อไปนะครับเพราะว่าอะไรครับ คือ มันยังมีตำแหน่งที่จำเป็นอยู่อ่ะ ผมบอกได้แค่เนี้ยมันยังมีตำแหน่งที่จำเป็นอยู่เราเห็น ผมว่าเยอร์เกนคล็อปก็เห็นผมว่าทีมบริหารก็เห็นทุกๆคนเห็นหมด แต่สุดท้ายเขาต้องไปคุยกันหลังบ้านครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อแล้วเขาต้องไปดูว่านักเตะที่เขาเหล่หรือเล็งไว้เนี่ย ราคามันสมเหตุสมผลไหมถ้ามันสมเหตุสมผลและมันซื้อได้ในช่วงมกราคมผมว่าเขาซื้อ แต่ถ้ามันแพงเวอร์วังลากะอลังการ FSG ไม่ซื้อแน่นอน นะครับอาจจะรอช่วงซัมเมอร์หรืออะไรก็ว่ากันไป นะครับมาต่อกันที่ข่าวของคนนี้หน่อยนะครับไม่พูดไม่ได้ครับ โจนนินโย โจนนินโยครับล่าสุดนะครับ มีข่าวมาว่าสโมสร liverpool เนี่ยเตรียมเปิดเจรจาเพื่อทำการพูดคุยและปรับแต่งสัญญาในการเพิ่มค่าเหนื่อยให้แก่เคอร์ติส โจน กองกลางวัย22 ปีของพวกเขาแล้วในเวลานี้นะครับก็จากผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลนี้ของเคอร์ติส โจนเนี่ย แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีความสามารถและศักยภาพมากแค่ไหนในการเป็นหนึ่งในกองกลางสำคัญของทีม ในเวลานี้นะและฟอร์มที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับปัจจุบันนะครับเคอร์ติส โจนมีสัญญาอยู่กับ liverpool เนี่ยถึงปี 2027 หรืออีก 3 ปีนะครับค่าเหนื่อยนะครับได้อยู่ 15,000 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับ แพงกว่าเคเลเฮอร์อยู่ 5,000 ปอนด์นะครับเคเลเฮอร์ได้ 10,000 ปอนด์นะครับแล้วก็เหมือนล่าสุด ทางเยอร์เกนคล็อปเนี่ยออกมาชื่นชมเคอร์ติส โจนด้วยนะว่าเขาเป็นกองกลางที่ทำผลงานได้ดีนะครับวิ่ง press ดีนะครับเหมาะกับสไตล์ของคล็อปอะนะครับคล็อปเนี่ยออกมาชมเองเลยแล้วส่วนตัวผมมองว่าถ้าในราคา 15,000 ค่าเหนื่อย 15,000 เนี่ย กับการที่เคอร์ติส โจนเนี่ย ลงสนามให้กับ liverpool ค่อนข้างที่จะบ่อย นะครับผมว่าเพิ่มได้นะครับเพิ่มสักเป็นสัก 30,000 ก็ได้ ไม่น่าจะเสียหายนะครับสัก 30,000 35,000 40,000 ผมว่าเพิ่มให้ได้ครับ เนอะ 15,000 มันยังน้อยเกินไปอ่ะนะส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเคอร์ติส โจนก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยละกันว่า สมควรเพิ่มไหมนะครับเพราะว่าผมว่า อาจจะเสียงแตกก็ได้บางคนมองว่า ฟอร์มมันไม่ได้ดีจะไปเพิ่มให้มันทำไม บางคนก็มองว่ามันก็ได้นะเพิ่มให้ก็ได้สงสาร เพราะว่าค่าเหนื่อยมันยังน้อยไปนะมันก็แค่ 15,000 เองครับคือเพิ่มเป็น 30,000 ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะจริงมากนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เขาจะเพิ่มให้ไหมนะครับสำหรับสัญญาของเคอร์ติส โจนนะครับอ่ะมาต่อกันที่ อีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะครับล่าสุดนะครับ ฟาบิโอ คาร์วัลโญนะครับกำลังมีทีมสนใจ ที่จะยืมตัวไปใช้ ในครึ่งหลังของฤดูกาลนี้นะครับหรือ 6 เดือนที่เหลือเนี่ยนะครับแต่เป็นทีมที่เราไม่คาดคิดนะครับนั่นก็คือเอเวอร์ตันนะครับ เป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจและต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญายืมตัวกับทางฟาบิโอ คาร์บันโย แนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับที่ดึงตัวกลับมาจากอาร์เบไลซิกก่อนกำหนดนะครับก็ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยดึงกลับมาจากไลซิกเพราะว่าไลซิกอ่ะไม่มีเกมให้เขาลงเลยนะครับเขาลงไป6แมตช์เท่า6เกมเท่านั้นเองซึ่งมันน้อยจนเกินไปนะครับมันผิดข้อสัญญาในการยืมตัวเราก็เลยดึงตัวกลับนะครับเนื้อข่าวบอกไปนะครับบอกมาต่อว่าโดยเอเวอร์ตันเนี่ยได้สอบถามไปถึงความเป็นไปได้ในการขอยืมตัวคาร์บันโยไปใช้งานในส่วนที่เหลือสำหรับฤดูกาลนี้ เพราะพวกเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลเองก็ต้องการปล่อยตัวนักเตะออกไปในช่วงเวลาที่เหลือ ก็คือ6เดือนสุดท้ายนี่แหละ จาก6เดือนที่เหลือจากนี้เช่นกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีรายงานเพิ่มเติมมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะรับข้อเสนอนี้จากเอเวอร์ตันหรือไม่ เพราะพวกเขาเองเนี่ย ก็ได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกและเดอะแชมเปี้ยนชิพมาก ในการขอยืมตัว คาร์บันโยไปใช้ในครึ่งฤดูกาลหลังนี้ด้วยนะครับ ก็ดูแล้วถ้าเป็นเอเวอร์ตันนะผมว่ายากครับ ยากเพราะว่ามันเป็นทีมร่วมเมืองเป็นทีมคู่อริกันต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับมันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับที่นักเตะจะย้ายโดยตรง ไปแบบไปทีมคู่อริเลยนะครับลิเวอร์พูลไปเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันมาลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลไปแมนยูแมนยูมาลิเวอร์พูลอย่างนี้มันเกิดขึ้นยากครับ ยากมากนะครับแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลเองก็ไม่น่าจะให้หรอกถ้ามีข้อเสนอจากทีมอื่นมาผมว่าลิเวอร์พูลให้ทีมอื่นมากกว่าที่จะเป็นเอเวอร์ตันนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า คนที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้ ก็มีความคิดเห็นแบบเดียวกับผมอะว่าคงไม่ได้ไปหรอกเอเวอร์ตันแต่ถ้าทีมอื่นยื่นข้อเสนอมา อาจจะไปทีมพวกนั้นก็ได้นะครับโอเคส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับข่าวที่ได้เล่าที่ได้บอกไปแล้วอย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาด้านล่างนะครับอยากจะติชม อยากจะบอกอะไรพิมพ์มาด้านล่างได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับอันไหนเป็นคำถามมาผมก็จะตอบอันไหนเป็นคำติชมมาผมก็จะรับฟังไว้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับถ้าทุกท่านดูจบ ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องนี้นะฮะ Pot Walk Alone นะครับส่วนพรุ่งนี้ผมจะมีข่าวสารเนื้อหาอะไรมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังได้รับชมอีกก็ฝากมาติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ